โรงพยาบาลตำรวจอ่ะเดี๋ยวให้แคนดี้กับทีพีไปพักผ่อนแล้วเดี๋ยวฝากนั่งดูแลกับคุณเอ่ออ้อมสุนิสาด้วยนะคะ
ฝากฝากพี่อ้อมด้วยนะคะ
และบนเวทีนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงนำของเรานะคะ ริว วชิรวิชญ์เต้ย จรินทร์พรและเจมส์ จิรายุ
สวัสดีครับผม สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีค่ะพี่เจมส์สวัสดีค่ะเต้ย
สวัสดีครั บ
วันนี้จริงหรือไม่ที่วันนี้ทำผมโดยมี reference เป็นแอเรียล
ใช่ค่ะชุดด้วยค่ะ
นะคะนี่นะคะ
ค่ะ
ปลานี้ก็คือได้มาจากตลาดมหาชัยเลยนะคะหางปลาแบบนี้
ไม่มีปลา
ไม่มีปลา เชิญนั่งดีกว่า
ค่ะ
เชิญนั่งดีกว่าโชว์เมื่อกี้ก็คือเลิศนะ ในเรื่องนี้เต้ย
ดูได้ในละคร
เติบโตมาในโรงละคร ที่ต้องมีโชว์แบบนี้ที่จะได้เห็นเต้ยโชว์ด้วยหรือไม่
อยากเห็นหรือเปล่าคะ
และมีใครไม่อยากเห็นคะปรากฏเสียงดังกว่า
ทุกคนบอกว่าไม่อยาก
ไม่ไม่ใช่สิอยากเห็น ซึ่งมีไหมมีไหม
ค่ะ รอดูค่ะต้องรอดู
เออ และเจมส์ก็มีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลย
เกี่ยวเลย
ใช่ครับ
แต่อยากให้มี สวัสดีทุกๆคนนะคะคำถามขอเปิดสคริปต์ดูเมื่อกี้นั่งดูโชว์จนเพลินเลยนะครับ
เมื่อกี้ เปิดไม่ทัน พอโชว์จะจบหาไม่เจอ
ใช่ วัน วันนี้ที่พี่เจมส์พี่เจมส์วันนี้เรามีการไลฟ์ผ่านเอ่อทั้งทาง CH3
อ่า
Thailand แล้วก็ทางเวยป๋อด้วย อยากให้ทักทายกับแฟนๆที่กำลังชมอยู่ทางประเทศจีนหน่อยได้ไหมคะ
ครับตันเจียห่าวนะครับ สวัสดีครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับมีความสุขกับอ่างานวันนี้ของเรามาตาลดาครับ อยากให้มาตาลดามาฮิวใจทุกคนครับ
เออเรื่องนี้มาตาลดาแต่ละคนรับบทเป็นอะไรกันบ้าง เราเริ่มจากคุณจ๋าก่อนเลยค่ะ
อ่า รับบทดีมาก
อ๋ออันนี้ผู้จัดเหรอคะขอโทษค่ะ
ไปแล้ว
ขอโทษค่ะอาริวก่อนก็ได้ทางโน้น
ครับ รับบทเป็นไตรฉัตรครับเอาจริงๆพี่เจมส์มองแล้วตาหวาน
เอาต่อที่ต่อ
เออ
ไม่คือ
เฮ้ยอยากอยากรู้ว่าโอเคแล้วรายจัดแล้วยังไงต่อ
เออ
คือไตรฉัตรจะเป็นคน
เขาเป็นใครจ๊ะ
เจ้าเล่ห์แต่ไม่ร้ายครับ อันนี้คือคำพูดของพี่นัทนาราของผู้เขียนครับผมก็คือมาด้วยครับผมแล้วก็ครับสวัสดีครับ
อ๋อ
สวัสดีนะครับ
ก็คือไตรฉัตรเขาจะมีปมตั้งแต่เด็กครับ จะถูกพ่อแม่เปรียบเทียบกับกับพี่เจมส์จิว่าเขาควรที่จะชนะพี่เจมส์จิสิแต่ทำไมถึงทำไม่ได้เลยทำให้ตอนโตมาเขาว่าเรื่องที่จะปฏิบัติอีกแบบหนึ่งเนี่ยทำให้เกิดการแข่งขันกัน
ก็จะเป็นตัวยีฟู แล้วก็เป็นตัวเปรียบเทียบกับคุณ
ใช่ครับ
กับคุณเจมส์ซึ่งคุณเจมส์เรื่องนี้เป็นใครคะคุณคะ
ครับ เอ่อรับบทเป็นปุริมครับ ก็คือคุณหมอ CVT หรือว่าเป็นคุณหมอผ่าตัดหัวใจ เป็นศัลยแพทย์หัวใจครับผมก็เอ่ เมื่อกี้เขาพูดถึงเรื่องครอบครัวนะคือผมก็เกิดมาในครอบครัวที่ดูจากภายนอกค่อนข้างสมบูรณ์แบบมากๆเอ่อคุณพ่อเป็น speaker คุณแม่เป็นดาราเก่า แล้วก็เลี้ยงลูกมาด้วยแบบ ให้ลูกเป็นหมออยู่ในกฎอยู่ในระเบียบอยู่ในวิชาการอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าเอ่อมันก็มีความขาดบางอย่าง ซึ่งแก๊งๆหมอก็แซวว่าเป็นหมอผ่าตัดหัวใจที่ไม่มีหัวใจอ่า
โอ้น่าสนใจ
ประมาณนั้น
เกส
จริง
ประมาณ
โนวาสุด
ไอ้
นี่แย่งบทพาโลเลยอ่ะ
มีใครได้ยินไหมฮะ แบบว่าดูนิ่งมากเลยฝั่งนั้น เป็นหมอผ่าตัดหัวใจที่ไม่มีหัวใจ
เธอ
อ๋อโอเคมันอย่างนี้ครับ
พวกเราต้อง spoil เขาด้วย เราต้อง spoil เขา
อย่างนี้คือต้องคือมันต้องส่งส่งแบบส่งคิว
เออ
เออต้องอย่างนี้เอออ่ะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เรื่องนี้ค่อนข้างแบบอ่าหนักหนักแบบมีความหนักแบบหนักเขาเรียกอะไรหนักหน่วงหน่วงๆอยู่ใช่ไหม
ส่งคิว ใช่คือใน character จริงๆ มันก็จะมีเอ่อดึงดึงในใจมันทำให้ทุกอย่างมันดูเป็นเป็นสิ่งที่เป็นพื้นที่ไม่ปลอดภัย ก็เลยต้องทำตัวนิ่งๆ แล้วก็อยู่ในแบบ safe zone ของตัวเอง จนแบบเดินมาเตะ safe zone ของคนอื่น ไม่น่าเดินมาเตะ คือเขาน่าจะเดินมาเตะ safe zone ของเราครับ แล้วเรื่องราวก็เลยแบบว่า
ใช่ไหม
ทำให้แบบ
ในในเรื่องจะมีจะมีประโยคหนึ่งที่เต้ยพูดถึงพูดถึงน้องพูดถึงเจมส์ว่าเขาเขายิ้มเลยไงนะ
ๆค่ะ เขายิ้มที่ปากแต่ไปไม่ถึงดวงตา
ไหนทำยังมันคือยังไงอ่ะยิ้มที่ปากแต่ไม่ไปถึงดวงตา
อ๋อต้องสาธิตให้ดูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอ่อ
ไม่ถ้าเกิดว่าเป็นประโยคที่ประหลาดมาไม่ใช่
แต่เขาทำ
ครับ
คือถ้ามันเล่นไม่ดีอ่ะหรือถ้าไม่เข้าใจจริงอ่ะ มันจะตลกเลยดูนะ
ทำไงดู
อ๋ออันนี้ยิ้มที่ปากแต่ไม่ถึงตา
ใช่จะเป็นอย่างนั้น
อันนี้คือ
เออ
ยิ้มปากแต่ตาแข็งเชียวอย่างนี้
อันนี้ดูแบบ
ในความหมาย
มันถูกถูกไหมถ้าไม่ดีเนี่ยคือประหลาดเลยนะแต้วพี่เจมส์พี่เจมส์แบบตีตีความประโยคหรือว่าบุคลิกของเราในในในข้อนี้ยังไงอ่ะ
อ่า คือจริงๆ พอได้เห็นประประโยคเนี้ยครับที่มาตาเขาพูดก็คือเอ่อมันเป็น character ที่เหมือนกับเรายิ้มยิ้มธุรกิจไหมคือมันก็เหมือนกับเรายิ้มไปเฉยๆว่าแบบยิ้มเป็นมารยาทว่าโอเคเราเป็นคน
เออ
friendly นะหรือว่าอะไรเงี้ยครับก็ยิ้มแบบเบาๆ แต่ว่าเราไม่ได้ยิ้มจากความสนุกสนานหรือความสุขในใจของเรานั่นเอง
มันเหมือนง่ายแต่ยากนะคุณจ่ายมาบทบทหมอภูรินเนาะ
ยากมากยากมาก คือถ้าไม่ใช่เจมส์ก็คิดหนักเหมือนกัน
ใช่ไหม
แต่เขาตีโจทย์ปุริมแตกมากแตกจนงง
เออ นี่ ดีไหม
แตกจนงงครับผมแตกเกิน
ดี
เต้ยดี
ไป
ดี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 
มาที่มาตาลดาของเราดีกว่า คุณหนูของนม ของหนูของนม เต้ย บทมาตาลดาครั้งนี้เนี่ย มันมีความเหมือนเธอ หรือแตกต่างจากเธอมากน้อยแค่ไหนอย่างไร
มีทั้งเหมือนแล้วก็แตกต่างค่ะ ไอความเหมือนนะมันอยู่ที่ว่าตอนที่เต้ยอ่านบทใช่ไหมคะ ในบทก็จะเขียนว่าเป็นผู้หญิงที่มีความเพี้ยนเพี้ยนกว่าคนทั่วไปนิดนึง แต่ตอนที่เต้ย
ซึ่งอันนี้ก็คือที่บอกว่าเหมือนก็คือในข้อนี้
ใช่ เพราะว่าเต้ยอ่านเต้ยรู้สึกว่าเพี้ยนตรงไหนหรอ
อ่าเรียบร้อยเป็นพวกเดียวกัน
ใช่รู้สึกว่าเฮ้ยมาตาคุยกับสัตว์ คุยกับสิ่งของคุยกับนู่นนี่ เหมือนกัน
เต้ยทำเต้ยทำเป็นประจำอยู่แล้ว
อ๋ออาจารย์เต้ยทำเหมือนกันเหรอครับ
ใช่ แล้ว
เต้ยไล่งูออกจากบ้านได้กันไปยืนพูดกับเขาอะ
อุ้ย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้เรื่องจริง
ไม่ใช่ ไล่วัวเหรอคะ
ไล่งู
อ๋อไล่งู
คือออกไปนะเธออย่าเข้ามาถูกไหมเออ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 เพราะฉะนั้นตรงนี้เอาส่วนที่คล้ายกับตัวเองมาใช้
ใช่ใช่ใช่
แล้วตรงไหนที่มันแตกต่างหรือหรือเต้ยรู้สึกว่ามันยาก
ความยากของมาตาก็คือ เขาเป็นคนที่ เขาเป็นคนที่มีความจริงจังกับทุกๆอย่างนะคะ คือเขาดูเป็นคนที่สดใสร่าเริง แต่เขาเป็นคนที่จริงจังและจริงใจ และเขาเป็นคนที่มีพลังความวิเศษที่สว่างมากๆ จนบางทีเวลาเต้ยมารับบทเป็นมาตา เต้ยต้องเคลียร์ energy ของตัวเองดีๆ เพราะว่าบางทีอ่ะเราไปทำงานเราก็จะเจอนู่นเจอนี่เจอหลาย ๆ อย่าง พอมารับบทเป็นมาตาปุ๊บอะก็เราจะต้องเป็นเป็นมาตาให้ดีที่สุดค่ะ ซึ่งสำหรับเต้ยมันก็ต้องทำการบ้านกับมันเยอะเหมือนกันใช่
ขุ่นมัวมาไม่ได้อย่างเงี้ย
ใช่เขา
ใช่ไหม
มาตาจะเป็นคนที่เขาไม่ได้คือตัวเต้ยเองอะมีความ emotional อยู่ค่ะ แต่มาตาเขาจะเป็นคนที่แบบเขาสามารถจัดการกับความรู้สึกของเขาได้ปุ๊บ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 อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ระบบ อืมอืม
ก็มีจริงๆแล้วมีมาตาเป็นไอดอลเลย
เออเหรอ
ใช่ใช่
จะมีเหรียญเดี๋ยวจะมีเหรียญมาตาไปให้ห้อยคอ ผู้จัดผู้จัดผู้จัดคะ
ไม่มี คะ
สามคนนี้เขาถ่าย
ถามว่าฉันจะออกเหรียญหรือเปล่าอ๋อหรืออะไร
ไม่ไม่ สามท่านนี้ก็ถ่ายทอดออกมาได้ได้อย่างที่คุณต้องการไหมคะ
ได้มากกว่าที่ต้องการ คือเหมือนกับว่าสิ่งที่เราคิดมันก็ประมาณหนึ่งนึกออกไหมคะ แต่ทีเนี้ยพอเขามาเราก็รู้สึกว่าเราได้ได้ได้ข้อมูลบวกจากเขามาด้วยเขาทำกันบ้านมา สองคนเนี้ยหายห่วงแต่ยากนะ จริง ๆ ยังต้องบอกว่าเราเราโยนบทยากให้เจมส์และเต้ย
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นบทที่เหมือนจะเหมือนจะนิ่งๆ แต่จริงๆแล้วข้างในมันมันคุกรุ่นมาก
ข้างในมันคุกรุ่นมาก
แต่สองคนเนี้ยเขาแน่นอน
เคมีสองคนนี้เวลาอยู่ด้วยกันเป็นไง
เดี๋ยวให้เขาเล่า แต่ว่าคนที่ห่วงมากตอนแรกนู้นคนนู้น
ครับ
คนนู้นโดนเคี่ยวจนเปื่อยไปหมด
นักติดต่อ
ใช่ก็คือริวตื่นเต้นเลยฮะ แล้วบทไกลตัวนิดนึงพอเราเข้าเข้าแบบเข้าซีนกับพี่เจมส์อย่างเงี้ยแล้วคือในที่ตัวไตรฉัตรต้องต้องชนะพี่เจมส์แล้วเราก็มองหน้าเขาแบบ นี่คือคุณชายวุฒิพัฒน์อ่ะ
ก็คือติ่ง
ความ
เป็นติ่งแล้วหนึ่ง
นี่คือติ่งละครอ่ะนางเป็นติ่งเราเด็กติ่งละครอ่ะ
ไม่คือเราคือคือเราติดตามละครพี่จ๋าพี่เต้ยพี่เจมาแล้วเราแบบ วันนี้เราต้องมา energy ชนะแบบคุณชายอ่ะก็จะมีความแบบกว่าผมจะชนะแบบความตื่นเต้นนี้ได้ก็ประมาณครึ่งเรื่องหรือว่าช่วงหลังๆนะฮะ
ต้องใช้เวลาที่ที่คุณจ๋าบอกว่าเคี่ยวหนักมากทั้งจากคุณจ๋าเองทั้งจากผู้กำกับหรือพี่เหมียวเองเนี่ยเขาทำอะไรกับริวมั้ง
คือไตรฉัตรเนี่ยเขาจะ character ค่อนข้างที่จะต่างกันเร็ว แล้วก็บุคลิกโตด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ ริวว่าหาความต้องการของของไตรฉัตรอะแรกๆมันหายากครับ แล้วก็แบบเหมันริวพอริวอ่านเนี่ยริวจะรู้สึกว่าจะพยายามจะเป็นไตรฉัตรให้ได้ มันเลยมันก็เลยเกิดความแบบว่าเราพยายามเกินไป จนสุดท้ายพอหลังๆ พอเราเริ่มคุยกับพี่เหมียวเริ่มเข้าใจ มันก็คือไม่ต้องพยายามไงแค่เราเป็นที่จอยฉักเป็น หรือว่าที่เขาคิด
นั่นเอง แล้วก็ออกมาได้.